สวัสดีครับ กลับมาพบกันเป็นประจำทุกวันนะครับ วันนี้เรามาพูดคุยเรื่องซีรีส์ Orlando Magic พบกับ Cleveland Cavaliers วันนี้นี่บ้านผมมีเสื้อไคลี่พอดีก็หยิบมาใส่แล้วกันเป็น Cleveland Cavaliers นะ ซึ่งก่อนเกมเนี่ยเมื่อวานไลฟ์สดก็เกือบเที่ยงคืน แล้วก็เขาแข่งเที่ยงคืนนะ ข่าวมาว่าจาเรตอาเรนเซนเตอร์ตัวเก่งเซนเตอร์ที่เป็นจอมป้องกัน จอม rebound บอลจอมเล่นวงในไม่สามารถลงเล่นได้ ก็ทำให้แฟนคลีฟแลนด์บางส่วนเนี่ยเกิดความกังวลว่าเออ ขาดเซนเตอร์ตัวหลักสงสัยจะไม่รอดนะ แต่ว่าเปิดเกมมาก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ เปิดมาใน quarter แรกเนี่ย PaoloBanchero ของ Orlando Magic เล่นได้ดีมาก 3 แต้มวงในเก็บแต้มอย่างต่อเนื่อง แล้วก็เกม rebound บอลเกมวงในกินขาดทั้งหมด ทำให้เมจิกเนี่ยนำห่างไปก่อนในช่วงแรก แล้วก็ กระแสเกมไปทางเมจิกทั้งหมด ก่อนที่จะเป็น Donovan Mitchell เนี่ย ไล่บี้ขึ้นมาไล่บี้ขึ้นมา แล้วก็มีคาริสเรเวิร์ดลงมาเปลี่ยนเกม จบ quarter แรก Orlando Magic นำ 24-18 ใน quarter 2 เมจิกก็ยังนวดเหมือนเดิม ใช้ผู้เล่นตัวใหญ่ rebound วงในอัดเข้าวงใน บันเคโรทำแต้มเป็นกอบเป็นกำ กระแสเกมเนี่ยเหมือนเมจิกควรจะเข้ารอบ จบ quarter ที่2 Orlando Magic นำ 53-43 ห่างกัน 10 คะแนน เกมไปทางเมจิกทั้งหมด คลีฟแลนด์ไม่น่ารอด ใน quarter ที่ 3 เนี่ยจุดเปลี่ยนของเกมก็เกิดขึ้น เปิด quarter มาคาริสเลเวิร์ดกับ Donovan Mitchell ลดช่องว่างจาก 10 คะแนนเหลือ 5 คะแนน แล้วก็ จุดเปลี่ยนของเกมมันก็เกิดขึ้นใน quarter ที่ 3 นะครับ เปิด quarter มาทั้ง Donovan Mitchell แล้วก็คาริสเรเวิร์ดทำแต้มเร็วจี้มาเหลือ 5 คะแนน แล้วก็เขามีการจับขยับซ้อนกันมากขึ้น หดกันมากขึ้น เนื่องจาก Orlando Magic เนี่ยเป็นทีมตัวใหญ่เนะ quarter แรกยิงมา แต่ว่า quarter 2เนี่ยเขาเข้าถึงเร็ว แล้วก็ช่วยกันซ้อนช่วยกันลองวงในทำให้ Magic เนี่ย quarter 3ยิงยาก field goal ลดลง และจะเข้าในเนี่ยก็ติดอีวาโมบี้และฝั่ง clevelandcavaliers Donovan Mitchell เล่นเร็วเป็นหลัก ได้บอล fast break ถึงห่วง fast break ถึงห่วง ซึ่งทำได้ดีมากๆ แล้วไม่มีใครหยุดอยู่ ใน quarter ที่ 3 เนี่ยเป็น quarter ที่ Donovan Mitchell เล่นเป็นพระเอกเลยก็ว่าได้ เขากดไป 17 คะแนน และก็มาได้ 3 แต้มทีเด็ดของแม็กซ์สตุตยิงป้างป้างป้างทำให้ clevelandcavaliers เนี่ยเล่นแค่ quarter ที่ 3 นะ กดไป 33 คะแนน เขากลับมาสู่เกม กลับมาพลิกแซง Orlando Magic ที่ 76-68 ก่อนที่ quarter ที่ 4 PaoloBanchero จะเริ่มเล่นดีขึ้น แต่ว่า Donovan Mitchell เนี่ยมัน hot hand ไปแล้ว เป็นคน run ระบบทุกอย่างแล้วก็ เป็นคนตีจนโซนเมจิกแตกหมดก่อนจะดีดบอลให้กาแลน กาแลนยิงจนแม่นน่ะ เอางี้ดีกว่า จบเกม clevelandcavaliers พลิกจากควรจะแพ้กลับมาชนะท้ายเกมจากฝีมือ Donovan Mitchell จบที่สกอร์ 106-94 เป็น จะบอกว่าสุดมันก็ไม่ใช่อ่ะ ฝั่งตะวันออกเกมมันเหนื่อยอ่ะ ดูไปจะง่วงไปอ่ะ เออ เดี๋ยวมาดูสถิติน่าสนใจหลังเกมดีกว่า สถิติน่าสนใจหลังเกมนะครับ ก็ต้องบอกว่าเกมวันนี้clevelandcavaliers field goal ดีกว่ายิงไป 44% Orlando Magic 33% 3 แต้ม clevelandcavaliers 33% Orlando Magic 32%แต้มวงในคลีฟแลนด์ทำได้ดีกว่ากดไป 50 คะแนน Orlando Magic 28 คะแนน Second Chance 3ดาบ2 Magic กดไป 26 คะแนน ฝั่งคลีฟแลนด์กดไป 16 คะแนน แต่ว่าคลีฟแลนด์เนี่ยมีfast break 17 คะแนน ซึ่งทำได้ดีมากๆ และก็ Orlando Magic เนี่ยช่วงหลังเนี่ยพอโดนพลิกเกมกลับมา เขาเสีย turnover ไม่ควรเสียเยอะมาก เสียไป 17 ครั้ง เป็นแต้มทั้งหมด 17 คะแนน เดี๋ยวมาดู 5 ประเด็นเด่นหลังเกมดีกว่าว่าผมเห็นอะไรบ้างในเกมวันนี้นะจ๊ะ ประเด็นแรกนะครับ Man of the Match เป็นใครไปไม่ได้เลย วันนี้ต้องให้เขาคนเดียวนะครับ นั่นคือ Donovan Mitchell เขากด 39 คะแนน 9 rebound 5 assist มี 3 คะแนนยิงลงไป 2 ลูก field goal 25% field goal โดยรวมกดไป 40% Donovan Mitchell เหมือนเครื่องกระตุ้นหายใจ clevelandcavaliers เนี่ยเหมือนคนกำลังจะตายอยู่แล้วกำลังจะ dead อยู่แล้ว แล้วก็ได้ Donovan Mitchell เนี่ยเอาเครื่องปั๊มหัวใจมาปั๊มปึ้งฟื้นมาจากความตายแล้วก็กลับมาสู่เกมได้ วันนี้ถ้าใครเป็นแฟน Donovan Mitchell ควรจะดูไฮไลท์เพราะเป็นวันที่เขาเล่นได้มันมากๆ1ต่อ1ไม่มีใครเอาเขาอยู่ แค่มีคนสกรีนให้นิดเดียว เขาใช้ความเร็วทะลุทะลวงเข้าหาห่วงได้ดีมาก แล้วก็ ไอ้สับ 2K อ่ะไอ้อะไรนะอ้าวลืมเฉยเลย ไอ้ที่มันใช้ท่าแบบกลางอากาศอ่ะ มันเล่นจังหวะกลางอากาศ เปลี่ยนซ้ายเปลี่ยนขวาวางบนวางล่าง คือ Donovan Mitchell เป็นคนที่จบสกอร์ที่ห่วงได้ดีมาก แม้จะเจอผู้เล่นตัวใหญ่ แต่ก็ไม่มีใครบล็อกเขาได้ เหตุผลที่คลีฟแลนด์ชนะในวันนี้ไม่มีเหตุผลอื่นใดนอกจาก Donovan Mitchell อยู่ในร่างทองฝังเพชร ใครชอบ Donovan Mitchell ต้องดูไฮไลท์เกมนี้ เขายอดเยี่ยมมาก ๆ นะครับ ประเด็นต่อมาในประเด็นที่ 2 นะครับ ประเด็นที่ 2 เนี่ยเขามองไปที่ส่วนตัวผมเนี่ยมองไปที่อีวานโมบี้ต้องบอกว่าการไม่มีจาเรตอาเลนเนี่ยเป็นงานหนักมาก ๆ ฝั่งคลีฟแลนด์เนี่ยไซส์สู้ไม่ได้เลย รูปร่างขนาดเนี่ยไม่ว่าจะฟรานซ์วากเนอร์ PaoloBanchero คาร์เตอร์จูเนียร์จาเลนซัก มาเคเอาแค่ 4 คนนี้ก่อนจะเป็นมอริสวากเนอร์เนี่ย แล้วก็ไอแซคเนี่ย คือแต่ละคนใหญ่ ๆ ทั้งนั้น แล้วก็เขาพยายามเอาตัวอื่นถ่ายมาแล้ว แต่มันก็คาดหวังอะไรไม่ได้นัก ไม่ว่าจะเป็นทอมสันไม่ว่าจะเป็นมอริส แต่คนที่เล่นเกมในวงในได้ดีมากๆ แล้วก็ยืนหยัดจะเล่นเกมวงในเนี่ยนั่นคืออีวานโมบี้ อีวานโมบี้สถิติจะไม่มีก็ตามนะ แต่วันนี้เขาป้องกันใต้แป้นได้ดีมาก เขามี 11 คะแนน 16 rebound แล้วก็มี 5 บล็อก วันนี้การเกะกะใต้แป้นของอีวานโมบี้ทำได้ยอดเยี่ยมมากๆ ใครหลายคนที่ปรามาสเรื่องเกมวงในของเขาผมว่า เกมนี้พิสูจน์ได้เลยว่าเขาช่วยเกมวงในได้ดีมาก แล้วก็เป็น key เป็นกุญแจสำคัญดอกที่ 2 ไม่มีเขาเชื่อเหลือเกินว่าวันนี้clevelandcavaliers ไม่น่ารอดนะจ๊ะ ประเด็นที่ 3 นะครับ ก็น่าผิดหวังมากๆ 3 ดาวรุ่งของ Orlando Magic นะ เอาแค่หมัด 1-2 ก่อน PaoloBanchero ครึ่งแรกเล่นอย่างพระเอกเลย แต่ครึ่งหลัง เละเทะเหลวเป๋วเอาตัวไม่รอด PaoloBanchero ในครึ่งหลังเนี่ยยิง 15 ลง 4 field goal 26%ติดลบ 16 ฟรานซ์ วากเนอร์ ครึ่งแรกก็ยิงไม่ลง ครึ่งหลังยิง 9 ลง 0 ยิง 3 แต้ม 9 ลูกไม่ลงเลย ติดลบ 21 แล้วก็จาเลนซักยิง 6 ลง 1 field goal 16%ได้ไป 7 คะแนน ก็อีกหนึ่งประเด็นเนี่ยคือช่วงท้ายๆช่วงบีบเนี่ย ฝั่ง Orlando Magic เนี่ยสามดาราเนี่ยพร้อมกันคล้องมือจับมือกัน แล้วก็เล่นไม่ดีพร้อมกันหมด ไม่มีใครพึ่งพาอะไรได้เลย ไม่เคยเจอทีมไหนที่ดาราทั้งหมดพร้อมกันฟอร์ม drop ในช่วงครึ่งหลัง แล้วฝั่งclevelandcavaliers เนี่ยคว้าโมเมนตัมไว้ได้แล้วก็แซงรวดเดียวเลย ก็ต้อง มันตีบตันน่ะพอมันโดนจับถึงเร็วมันยิงไม่ได้ ข้ามเข้าในก็ไปติดอีวาโมบี้ทั้ง 3 คนเนี่ยมีสไตล์แบบ สไตล์ตัวใหญ่อะข้ามถึงห่วงอะไรเงี้ยมันเลยแบบ มันอาวุธน้อยไปหน่อยอะแล้วมันมาบอดพร้อมกันหมด มันก็ ยากมากที่ Orlando Magic จะกลับมาแล้วก็เชื่อเหลือเกินว่าวันนี้น่าจะเป็นหนึ่งวันที่เจ็บปวดของ 3 star ที่ พร้อมใจกันแป๊กในครึ่งหลังอะ่ะพอพร้อมกันแป๊กปุ๊บแล้วมันพังแบบพังระเบิดเลยแล้วมันไม่มีใครโผล่มาสักนิดเลยอะ่ะก็แม้ว่า PaoloBanchero จะมาตอนท้ายแต่มันไม่ทันแล้วจริงๆ ก็ต้องยอมรับว่านี่คือประเด็นที่ 3 ที่พวกเขาไปไม่ถึงนะครับ ส่วนประเด็นที่ 4 เนี่ย เอาเป็นว่า 3.1 แล้วกันผมชอบคาริสเรเวิร์ดมากวันนี้คนที่จุดประเด็นเนี่ยไม่ได้มีแค่ Donovan Mitchell หรอกผมว่าคาริสเรเวิร์ดเนี่ยก็ลงมาแล้วก็ช่วยให้โมเมนตัมหรือกระแสเกมของclevelandcavaliers เนี่ยกลับไปอยู่ในทิศทางได้ดี วันนี้คาริสเรเวิร์ดเนี่ยมี 15 คะแนน field goal 55%แล้วก็มี 4 assist ลงมาช่วยทีมได้ดีมาก ๆ นะครับภาพรวมสุดท้ายนะครับ มาดูสถิติ 2 ทีมกันหน่อยแม็กซ์สตูดเล่นเกมรับดีกดไป 13 คะแนนมี 3 แต้ม 3 ลูก ช่วยทีมได้ดีมากไอแซคโอโคโลแม้จะมี 8 คะแนน แต่ก็เป็นส่วนสำคัญในการเล่นเกมรับใส่ PaoloBanchero อีวาโมบี้ยอดเยี่ยมมาก ๆ 11 คะแนน 16 rebound เป็นเสาหลักในเกมวงใน Donovan Mitchell 39 คะแนนไม่มีเขาไม่น่ารอด ดาเลียส การแลน โชคดีที่บอร์ดมาทั้งเกมแล้วมาดี quarter 4 กดไป 12 คะแนน 4 assist มาคัสมอริสเป็นแค่อะไหล่ลงมาเปลี่ยน คาริเลเวิร์ดลงมาเปลี่ยนกระแสเกม ทิสทานทอมสันลงมาเป็นอะไหล่ในเกมรับไม่ได้ช่วยอะไรมากนัก และก็แซมเมเรลคนนี้ลงมายิง 3 แต้มสำคัญช่วย save ทีมใน quarter แรกกดไป 8 คะแนนนะครับ ส่วนฝั่ง Orlando Magic ก็น่าผิดหวังนะ ฟานวากเนอร์มีแค่ 6 คะแนนยิง 15 ลง 1 ยิง 15 ลง 1 โคตรโหด PaoloBanchero มี 38 คะแนน 16 rebound 2 assist ก็ทำได้ดีแล้ว เดี๋ยวรอดูการเติบโตในปีหน้านะแวนเดลคาร์เตอร์มี 13 คะแนน 7 rebound จาเลนซักมี 10 คะแนนจากการยิง 13 ครั้งลง 2 ก็แป๊กพร้อมกัน 2 คนก็เป็นเรื่องน่าเหนื่อยนะ คนอื่นก็ไม่ได้มีอะไรน่าสนใจมากนักก็เป็น clevelandcavaliers เข้ารอบต่อไปไปเจอกับบอสตันเซลติกก็ดูจะเป็นซีรีส์ที่น่าดูแล้วก็ผ่านเสียทีรอบแรกหลังจากไม่ผ่านตั้งแต่ปี 1993 ถ้าไม่นับยุครวมของเลบรอนเจมส์เดี๋ยวมาดูกันว่า clevelandcavaliers ในร่มเงาของ Donovan Mitchell จะไปได้ไกลขนาดไหน คุณมีประเด็นไหนคิดเหมือนกันไม่เหมือนกันคอมเมนต์ได้เลยจ้ะเดี๋ยวเจอกันต่อในไลฟ์สดคืนนี้นะวันนี้ลาแล้วครับสวัสดีครับ